สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบลูกสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สวยงามทำง่ายค่ะ เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 45 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้น เรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นนะคะ จับปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งประกบกัน และต่อมานะคะ ตรงส่วนของมุมโค้ง หรือว่ารอยพับตรงกึ่งกลางเส้นตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเส้นริบบิ้นมาพับแบ่งครึ่ง แบ่งออกให้เป็นลักษณะมุมฝั่งซ้ายและขวา เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆวางเส้นริบบิ้นลงไปก่อนนะคะ 1 เส้น จากนั้นเส้นที่ 1 ในการทำให้เพื่อนๆกางเส้นริบบิ้นออกค่ะ โดยยึดรอยพับตรงกึ่งกลางตรงนี้เป็นหลักนะคะ จากนั้นริบบิ้นตรงส่วนด้านบน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นนะคะจับมุมโค้งวางลงไปให้พอดีกับรอยพับค่ะ แล้วก็กดบีบให้แน่นค่ะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พับมุมด้านบน ให้ลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ให้เส้นตรงส่วนของด้านบนตรงนี้ขนานกับรอยพับค่ะ จากนั้นนะคะเส้นริบบิ้นฝั่งขวา พับกลับไปทางด้านหลัง และเส้นริบบิ้นทางด้านซ้าย พับมาทางด้านหน้า จากนั้นก็กดบีบให้แน่นค่ะ แล้วก็ตรงส่วนของเส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งขึ้นมาด้านบนตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านหลังค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ในลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับ นะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในส่วนของวิธีการพับตรงกึ่งกลางของเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะเส้นที่2ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ ต่อไปเส้นที่2นะคะก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้การพับตรงกึ่งกลางเส้นในรูปแบบเดียวกันทั้ง2เส้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มการทำมุมค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะเส้นที่1จะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่2จะอยู่ทางด้านขวา ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่2วางทับเส้นที่1ค่ะ จากนั้นก็จับเส้นริบบิ้นให้ชิดกันแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการนับเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำนะคะให้เพื่อนๆนับในส่วนของฝั่งด้านขวาก่อน ริบบิ้นเส้นที่1ทางด้านขวาค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านในสุด และเส้นที่2จะอยู่ด้านนอกสุด ตรงส่วนของทางด้านซ้ายก็นับเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นการทำมุมเราจะเริ่มจากมุมทางด้านขวาเส้นที่1ค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้น โค้งทับเส้นริบบิ้นเส้นที่1ทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้วจับเส้นริบบิ้นให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่2ทางด้านซ้าย แบบนี้นะคะจากนั้นก็ใช้มือฝั่งซ้ายประคองไว้ค่ะ นี่ค่ะ และต่อไปค่ะ เราก็เริ่มเป็นเส้นที่2ทางด้านขวา ริบบิ้นเส้นที่2ทางด้านขวาจับเส้นริบบิ้น โค้งไปทางด้านซ้ายตามแนวเส้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่1ทางด้านซ้าย และให้อยู่ด้านบนเส้นที่2ทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ จะเป็นการสานแบบลายขัดนะคะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับ แล้วก็พลิกกลับด้านให้แนวเส้นนะคะชี้ออกเป็นแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและขวาค่ะ เนี่ยค่ะลักษณะของมุมเส้นก็จะเป็นในรูปแบบนี้ และต่อไปค่ะเริ่มต้นการทำมุมในรอบที่2เราก็เริ่มเป็นฝั่งขวาอีกเหมือนเดิมก็เริ่มเป็นฝั่งขวาเส้นที่1ค่ะ ก็จับเส้นริบบิ้นให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่1ทางด้านซ้าย และให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่2ทางด้านซ้าย จากนั้นดึงให้กระชับ ต่อไปก็เริ่มทำเส้นที่2ทางด้านขวาอีกเหมือนเดิม จับเส้นที่2ทางด้านขวานะคะ ให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่1ทางด้านซ้าย และ บนเส้นที่2ทางด้านซ้าย จากนั้นก็พลิกกลับด้าน ให้เส้นริบบิ้นแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและขวาอีกเหมือนเดิม จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น เมื่อเราทำครบทั้ง2รอบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมานะคะ โดยคลิปนี้นะคะปาจะใส่เหรียญเป็นเหรียญ1บาท เราก็หยอดลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น และต่อไปเราก็ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้ละค่ะ เริ่มมุมเป็นฝั่งขวาทุกครั้ง แล้วก็เริ่มเป็นเส้นที่1ในการทำก็คือเส้นที่1ทางด้านขวาอีกเหมือนเดิมค่ะทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้ไปจนกว่าจะครบ4รอบ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จไปแล้ว2รอบนะคะ ต่อไปรอบที่3ก็เริ่มต้นการทำเส้นที่1ทางด้านขวาเหมือนเดิม จับริบบิ้นเส้นที่1ทางด้านขวาค่ะ ให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่1ทางด้านซ้าย และให้อยู่ด้านล่างเส้นที่2ทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิม เสร็จแล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ ทางด้านขวาค่ะ จับโค้งไปให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่1และบนเส้นที่2เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน และดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นมุมสามเหลี่ยมแล้วนะคะ และต่อไปรอบที่4ค่ะ ก็เริ่มเป็นเส้นที่1ทางด้านขวาอีกเหมือนเดิมค่ะ และรอบนี้นะคะก็เป็นรอบสุดท้ายในการทำก็คือครบ4รอบอย่างที่ปาแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ จบเส้นที่1เราก็เริ่มเส้นที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำแบบเดียวกัน เมื่อทำครบทั้ง2เส้นทางด้านขวาแล้วพลิกกลับด้าน จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อครบทั้ง4รอบแล้วก็ ดึงให้กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นค่ะ วิธีการสอดเก็บนะคะ เราจะเริ่มสอดจากเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือสุด แล้วก็เรียงไปจนกว่าจะครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เริ่มต้นการสอดเก็บเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านขวามือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นเพื่อนๆสังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราจะไม่ข้ามช่องนะคะ เราจะสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเท่านั้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านขวามือเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นเพื่อนๆสังเกตแนวเส้นเดิมเขาจะหลบมุมอยู่ด้านในนะคะ ช่องในการสอด เราก็ถอยปลายสอดเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่3ค่ะ เราจะทำเรียงไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆนะคะ เส้นที่3ก็โค้งเส้นริบบิ้น ไปทางด้านขวาตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะเนี่ยค่ะ สังเกตแนวเส้นเดิมเท่านั้น จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ตามแนวเส้นเดิมของเขา ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ สุดท้ายเส้นที่4ค่ะ ในส่วนของริบบิ้นเส้นที่4นะคะ ช่องในการสอดจะหลบมุมอยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ถอยปลายเส้นกลับไปนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้ตามแนวเส้นเดิม แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดเก็บครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราสอดเก็บในรอบที่1ไปแล้วนะคะ ต่อไปรอบที่2ก็ทำในลักษณะเดียวกัน เริ่มต้นการสอดเก็บจากเส้นทางด้านขวา เรียงไปทางด้านซ้ายจนกว่าจะครบทั้ง4เส้น แล้วก็สอดเก็บในรูปแบบเดียวกันแบบนี้วนไปค่ะ จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ข้ามช่อง และเมื่อรอบที่2นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้าน จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็เริ่มรอบต่อไปได้เลยค่ะ เริ่มจากเส้นทางด้านขวามืออีกเหมือนเดิมค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดียวกัน จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ และเมื่อปลายเส้นของเรานะคะ เหลือสั้นที่สุดแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะและเมื่อตัดตรงส่วนของปลายเส้นออกแล้วนะคะก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทานที่จะเป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยมเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ